ขอรบกวนเรียนถามชื่อนามสกุลก่อนนะคะ
ครับผมนายปรัชกรธนาพัฒนาเดชากุลนะครับ
ค่ะ
เป็นเจ้าหน้าที่ดูแลของศาลเจ้านาจาไทจื้อเขาเขียวสถานที่แห่งนี้ครับ
ค่ะ ดิฉันได้พบคุณนะคะ
ครับ
ขอเรียนถามว่าทำงานอยู่ที่นี่นานยังคะ
3 ปีแล้วครับเข้าปีที่ 3
ค่ะ แต่ละวันมีคนเข้ามาเคารพบูชาเยอะไหมคะ
ครับก็มาเรื่อยๆครับวันที่ 8 พฤษภาคมพุทธศักราช2565
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
ซึ่งตรงกับวันคล้ายวันเทวประสูติขององค์นาจาไทจื้อซึ่งเป็นเทพเจ้าประจำประธานประจำศาลแห่งนี้นะครับ
ค่ะ
ยังไงเรียนเชิญทุกท่านนะครับที่
ค่ะ
มีจิตศรัทธานะครับในองค์ขององค์นาจาไทจื้อนะครับให้
ค่ะ
ขอเชิญร่วมงานกราบไหว้ขอพรนะครับเป็นงานประจำปีนะครับณจังหวัดนครสวรรค์ครับ
ค่ะณจังหวัด ค่ะ ณ จังหวัดนครสวรรค์นะคะ สาธุ สาธุ ขอให้มา ขอให้โดน ขอให้มา ขอให้โดน ขอให้มา สาธุองค์พระแม่ สาธุองค์เจ้าแม่กวนอิมเจ้าขา ขอให้โชค ขอให้ลาภ ขอให้คนถูกเลข มีโชค มีลาภ มีโชค มีลาภด้วยเถิด สาธุ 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 เลขที่ออก เลขที่ออกอะไรเอ่ย สาธุ 5 3 5 3อะไรเอ่ย 53 53อะไรคะ อะไรคะ เห็นเป็นเลขอะไรเอ่ย ทุกคนเห็นเป็นเลขอะไร ช่วยพิมพ์ใต้คลิปด้วยนะคะ5 3 5 3 8ไหม8ไหมคะ ใช่เลข8หรือเปล่า สาธุองค์พระแม่นะ องค์พระแม่กวนอิมที่ลูกเคารพ องค์พระโพธิสัตว์ที่มีจิตเมตตาสงสาร ขอให้โชค ขอให้ลาภ ขอให้โดน ขอให้โดน ขอให้ทุกคนมีโชค มีลาภ ร่ำรวย ร่ำรวยเป็นเศรษฐี ร้อยล้านพันล้าน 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 5 3 8ค่ะ 5 3 8เห็นไหมคะ ทุกคนเห็นไหมคะ 5 3 8นะคะ ชัดเจนนะคะ5 3 8องค์พระโพธิสัตว์ท่านให้เลข5 3 8ค่ะ 538 นะคะ สาธุ สาธุขอให้ทุกคนมีโชค มีลาภ มีเงิน มีทองร่ำรวย เป็นเศรษฐีร้อยล้าน พันล้าน ใครที่ดูช่องนี้ ขอให้ทุกคนรวย รวย รวยทุกคน มีโชค มีลาภ ร้อยล้าน พันล้านนะคะ สาธุ